ทำอะไร เฮ็ดหยัง ปาดเถอะ คือขยันแต่มื้อนี้ เอาไม้เอา
มาเสียหญ้า
อ่ะ ไม้ มีหม่องใส่บ่
มี
มีหม่องใส่ยัดใส่นมเนี่ย มาสิยัดให้กระแต่น้ำ มา มา โอ้ย ถนัดดิเนี่ย <laughs> ถ้าจะยัดให้
เสียหญ้า
เสียหญ้า มื้อนี้ฝนบ่ตกกันเนาะ แม่น ฝนบ่ตกสองมื้อแล้ว มื้อวานบ่ตก มื้อนี้ก็บ่ตก เสียหญ้าเสียหยูได้จักหน่อยก็เป็นหม่องปลูก ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน
แม่น แถวนี้ก็ปลูกได้เด้เนี่ย
ได้ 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 เบิ่งต้นแค ต้นแค
เฮาตัดถิ่ม
ใบงาม
เนาะ เฮาตัดถิ่มเนาะ
ยอดนี่กินได้อยู่แต่ว่าบ่มีดอกแหม ต้นของเพิ่นมีดอกครับพี่น้อง เพิ่น
แปลกเนาะ
ทั้งต้นนั้นก็มีดอก ต้นนั้นก็มีดอก
มันเป็นกระเทยบ่
ต้นนี้ก็ดอก ต้นของเฮาบ่ดอก
เป็นกระเทยบ่
หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นไม้ของเพิ่นก็เห็นบ่หมากมันน่ะ ย่อยเป็น เพราะของเจ้าของมานี่ เห็นบ่พี่น้อง
บ่มี
อันมีแต่ดอกหล่นลงมา หมากบ่จับ สรุปแล้วหม่องนี้ตัดออก บ่ให้มันเป็นฮ่ม
แม่น
เสียหมากแตงกับหมากถั่วมาปลูกใส่
ปลูกหมากแตง
สิเอาอย่างอื่นมาปลูกใส่ พอได้เก็บอยู่เก็บกินดีกว่า แดดร่มลมตกครับมื้อนี้ แดดร่มลมตก อ่ะ 5 โมงแลง ต่างออกกำลังกายก็ดีกว่าไปย่างหนองประจักษ์เด้ล่ะ
แม่น
ได้กำลังหลายกว่า
เอามาตัดถิ่มเลยเนี่ย
เออ เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้แต่หนึ่ง เอายอดหนึ่ง หาแนวหนึ่งใส่ก่อน
บังตาค่อย
<laughs> เจ้าก็ไปอ้อมทั้งเจียมทั้งหม่องอื่นก่อนตัว
มันบังตาค่อยโพด
เบิ่งตัวนี้ปุ๋ย เปิดเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดนี่ อยู่ในท่อนี่ข่อยเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้นี่
นี่
เอ้ย เดี๋ยวเอามาจกขวดขวดขวดเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด มันเป็นอันนั้นบ่ มันเป็นน้ำหรือเป็นก้อนบ่ อันนี้เอาปุ๋ยหมักมา เอาแนวมาหมักไว้นะครับ
เป็นน้ำ
เออ เป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ
เอามาแช่น้ำไว้ ที่มันแช่ลงหั่นก็กลายเป็นปุ๋ยละ นี่เราเอาหญ้าทุกนี่ละ อันลงเลยเด้อ เจ้าเสียออก หอบ หอบใส่รถ ยำลง ยำลง เดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ย
เอาแต่บ่อนนี่ก็พอแล้วแหละ
งาม
เอาหน่อย
มันหยังพอแล้ววะ บ่ไหวแล้ว เออ
เอาหน่อยๆ
เอ๊ะ
เนาะ ข่อยว่าอันต้นคูนมันบังตาข่อยนะ
ต้นแค
ข่อยเว้าผิดตลอดเนาะ เนาะ มื้อเช้าข่อยก็ยังว่าต้นคูน
ไปเก็บกินตลอดเด้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาเก็บกิน นี่เห็นบ่เนี่ย ยอดมันจะงาม งามอีหลีนะครับ
แม่น
ยอดงามอีหลี แต่ว่าบ่เป็นดอก แต่ว่าตอนบางแล้งมันได้กินดอกมันอยู่เด้
บ่
แม่น มันเป็นดอกอยู่
เป็นดอกอยู่
เป็น เอา มันกำลังจะเป็นดอกนี่ล่ะ กำลังจะเป็น ว่าแต่เขาบ่เป็นดอกหลาย
เบิ่งอันต้นอันนี้นะ
เอาบักดินไม้บ่ได้
ใบแป้งนัวนะ
ฮะ
บ่เป็นอัน
มันบ่ไหว
แตกบ่ทัน
มันปงบ่ทัน
ปงบ่ทัน
ตัวนี้กินกับลาบ กินกับลาบกับก้อยเนี่ย ใบตูมฝรั่ง แฮ่งเก็บแฮ่งแตกครับ คันบ่เก็บก็มีแต่เหี่ยวขึ้นไปซื่อๆ แฮ่งเก็บแฮ่งแตกครับ ผักขา ผักขาคงจะได้ฟันถิ่ม ต้นกล้วยก็ตาย ตายน้ำ
ฟันถิ่ม
ฟันถิ่มนะครับ ฟันถิ่ม เอาไว้ตั้งแต่ต้นนี้นะครับ ต้นสองต้นนี้พอได้ใช้ใบตองมัน ต้นกล้วยมันก็มีประโยชน์อยู่ ยังบ่ได้กินหมากมันก็ได้
ก็ได้ใช้ใบตอง หมกหั่นหมกนี่ มื้อเฮาสิแกงอัน แกงปลาดุกใส่อันหน่อไม้ส้มบ่ คิดอยากกินแล้วเด้
คิดอยากกินบ่ เออ เอาตัว แกงปลาดุก อันนี้เป็นเฮ็ดอบบ่อไว้ว่าจะเลี้ยงหอยหมุนเวียน นี่ปล่อยน้ำนึงครับพี่น้อง ถอดปุ๊บ นี่น้ำไหลออกนี่ 21 ท่อ ผมเฮ็ด 21 ท่อ
21 ท่อ
ต่อน้ำต่อหยังสำหรับว่าจะเฮ็ดหมุนเวียน แต่ว่ามันก็บ่แม่นหรอกนะครับ เอ้ย มิน เปิงเปิดน้ำใส่หอย น้ำล้น มึงเด้อ มึงเปิดน้ำใส่หอยเกือบเต็ม
ปิด
เอา
ไปปิดเลย
ว้าว <laughs> ปาดโธ่
ติดเนาะ มันจับ
มันคือยังไงนั่นแท้
ปิดน้ำ
ปิดน้ำ เอาใส่กบไปก่อน นั่นไหลนี่ กบนี่มันจะอยู่ซ่อนอยู่ในนะครับ ก็ประมาณ 60 นะครับ ประมาณ 50-60 โตต่อบ่อ ปาด บักหอย มันได้น้ำใหม่ครับพี่น้อง
บ่อใหญ่หั่นน่ะ มันบ่กินอันหยัง
เหี่ยบ่
ใบมะฮุ่งแล้วก็
มันจะเสร็จแล้ว
ค่อยมาใส่นี่ เฮาสิมาต้มกินแล้วเนาะ
กะสิเซาแล้วครับ
ยากหลาย
ผมพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ก็คือเฮา เฮาหาอาหารมาให้มันบ่ได้เพียงพอนะครับ บักหอยนะครับพี่น้อง เบิ่ง มันก็หลายอยู่ แต่ว่ามันนั่นใหญ่ ก็คือเฮาดูแลเขาบ่ดีนะครับ ดูแลเขาไม่ดี มันก็หลายอยู่เด้เนี่ย เบิ่งบักหอย
หลาย
ผมมีหม่องเอาไปลงอยู่นะครับ ถ้าเสี่ยวผมมาร้องเพลง ผมจะจับให้เสี่ยวผมเบิดเนาะ เอาไปปล่อยทั้งคุณวันชัยนะครับ วันชัย ลาวมีสระดิน ลาวมีท่งนา ให้ลาวเอาไปปล่อยที่สระลาว ที่ลาวเอาไปปีกายก็เอาไปอยู่นะครับ ปีกายนี่ ตอนนี้ก็ได้แพอยู่ พอดีตัวนี้มันเป็นหมากน้อยแล้วก็ให้ลาวไปเอาไปลง บ่กี่เดือนก็ได้กินละ เป็นยังไงบ้าง ได้เสียหญ้า เสียหญ้าเป็นยังไง ได้ออกกำลังกายดีไหม
ออกกำลังกาย
ซิดลงเลยเนาะ เฮ้ย มิน เจ้าหมากจกสับจึกลงเลย อันงาต่ำๆน่ะ หมากแคน่ะแหม สับเลยน่ะ สับงานั่น งา เออ เออ นั่นละ นั่นละ เออ อันทางใต้ เอาออก เออ นั่นก็เอาออก
มันบังตาเนาะ อันนี้ งามันอันนั้น
อันละ อันเทิงๆ อันเทิงๆ อีก นี่ นั่น อันใดที่มันมาทางนี้สับเลย
สับ
นี่
คือไปสับไกลแท้เนาะ
โอ้ย เอาสับต้นแคซะนะ เป็นจั่งใด เซาเคียงบ่บัดนี้
เซาเคืองตาแล้ว
ยัดลงในท่อบัดนี้
มันเต็มแล้วท่อน่ะ
เออ อันละ ตั้งตอนนั้นมันก็เต็มๆ แบบนั้นล่ะ มัน
ยุบ
ยุบลง มันเป็นปุ๋ย เออ นั่นละ
นะ
ครับ ปฏิว่า เอ้า เจ้าของคือบ่เฮ็ด ปฏิว่า <laughs> คือให้
ออกเหงื่อออกน้ำ
คือบอกแต่เมียว่าเอาเลย เอาเลย ว่าซั่นนะ ก็เฮ็ดคือกันนั่นนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายเบิ่งให้ลาวได้โชว์ <laughs> มินตาโชว์ความสามารถลาว โอ้ย อันนี้ อันนั้นอยู่เด้นี่
อันใด
อันตัวนี้จะเอาไปเจาะ อันปลูก อันปลูกกล่องโฟม
บ่เคืองตาแล้วเด้เนาะ
เออ บ่เคือง เจ้าก็ตัดลงน่ะ งาต่ำๆ ตัดลง งาม้วนๆ น่ะตัดลง เอามีดมาตัดก็ได้ นี่ เออ ตัวนั้นก็สับเลย
อันนี้บ่
เออ แม่น อันนั้นก็สับโลด นั่น
เอ้า
มันพลอยๆ หนึ่งเด้
พลอยๆ หนึ่งดอก
พลอยๆ นี่ ตัวนี้สองงาน้อยๆ น่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ สองอันน้อยๆ ก็ปั๊บปั๊บลงก็แปนตัว
ให้มันเป็นๆ
โอ้ ฝีมือเด้มินตา อุ้ย สามหลุย
ได้แล้ว
เอา
เอาซ้ำนี่
เอาพอได้
แม่น
นั่นนะครับผมสำหรับ
ออกน้ำหลายอยู่ดิ
มินตาออกน้ำแล้วว่าซั่น น้ำออกแล้ว มินตาน้ำออกแล้วครับ
เบิ่ง
นี่แต่ผมเราน้ำบ่ออกนะครับ ผม
น้ำตาก็ออก ไอ้แตงโมอันยามเว็น ยามเว็นยิ้ม ยามกลางคืนน้ำตาไหล
น้ำออก
ที่นี่ค่อยยามเว็นน้ำตาไหล
บ่ น้ำตาไหลบ่ โอ้ บ่เป็นน้ำอย่างอื่นเนาะ
บ่ น้ำตา
เอา
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติด ช่องปูกับหลานน้อย
ครับผม
ชีวิตคู่รักต่างวัยไทยลาว
ต่างวัยไทยลาว พ่อใหญ่สมิทกับน้องมินตรานะครับผม
จังใดก็ให้อันติดตามไปเรื่อยๆเด้อว่าชีวิตคู่นี่มันจะเดินหน้าไปจังใด ไปแนวใด ไปสมบูรณ์บ่ ไปถึงฝันบ่ จังซี้นะ
มันต้องถึงฝัน มันต้องถึงฝัน มันบ่ ถ้าคิดว่าอยากจะเดิน อยากทำอะไร มันต้องให้มันถึงฝันทุกๆครั้ง
แม่นแล้ว
<laughs> เอาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ